สบายดีพี่น้องสบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้องบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศพี่น้อง มาพบ พ่อช่องบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ ไปะพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมานี่เด้อพี่น้องพอได้เป็นกำลังใจ ให้กันและกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ สู่สู่ชีวิตคือเก่าแล้วพี่น้องจากแรงงานลาวอยู่ไทยพี่น้อง ไปพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแล้วพี่น้อง สิไป ไปไปกินของลงบ่อกุ้งพี่น้อง พุ่นแหละ ของก็สิไปเข็นอยู่พุ่นแหละโรงอาหารพุ่นพี่น้อง ไปจอดไปเปิดไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นบ่อของบ่อพ่อเลี้ยงพายนี่พี่น้อง พายนั่นเป็นบ่อของบ่จอยเลี้ยงคนละพายพี่น้อง เพิ่นมีหาบ่อ เพิ่นสิอยู่ข้างนอก ยึดถนนใหญ่สองบ่อพี่น้อง ก็คือเก่าแหละพี่น้องบ่มีเวียกที่หยังหลายก็ ถ่ายชีวิตจังซี่แหละพี่น้อง เปิดใบ เสียงก็สิดังแน่แหละพี่น้อง เสียงใบพัดคือจังซี่แหละพี่น้อง เสียงกับตีน้ำ เสียงเสียงสิตีน้ำก็สิดัง พาพี่พาน้องมาส้มบ่อกุ้งพี่น้องมาเด้อพี่น้องใครอยากเห็นบ่อกุ้งนี่พี่น้อง นี่แหละบ่อบ่อจอยอยู่ บ่ออื่นกับบางบางบางบ่อนก็สิบ่คือกันแน่เนาะพี่น้อง มันคนละ บ่อนโอ้ยโรงอาหารมาฮอดแล้ว ของ ห้องเก็บของห้องเก็บโรงอาหารพี่น้องก็สิหกแน่จะน้อยแหละพี่น้องมาไปเบียร์กันพี่น้อง อันนี้เอาของไปลงพี่น้อง เป็นตกตะกอนพี่น้อง เขาเรียกตกตะกอนจับตะกอนตะกอนพวก จับพวกคุณพวกหยังนี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นพวกคุณ น้ำมันจะเป็นคุณๆแบบ คือสีกุ้งพี่น้อง มันสิช่วยให้น้ำโป่งน้ำหยังนี่แหละพี่น้อง น้ำใส หลายพี่น้องยังบ่ได้เข็นหลาย บ่ได้เข็นหลายเทื่อ ไปพี่น้องไปเมืองต้นลง พุ่นแหละอยู่ขอบบ่อพุ่นละพี่น้องไปเมืองต้น ไปเมืองติดตามเมืองติดตามชมแล้วกันพี่น้อง ว่าสิลงแนวใดพี่น้องไป น้อง สุกมาฮอดแล้วพี่น้องนี่แหละ มาสิลงบ่อละสองลูกพี่น้อง ลง วานวานตีนสะพานนี่เลยพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะเอาย่อขึ้นก่อนพี่น้อง คำ คำเมิดเลยพี่น้อง นี่พี่น้องก็มาปาดออก นี่เป็นมีดเด้อพี่น้องไม่แต่เป็นมีด มันคมพี่น้อง อ่ะมึงนำกันพี่น้องนี่ นี่เรียบร้อยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเฮ็ดแต่ละมือ ก็สิแบบนี้แหละพี่น้อง ก็ยังบ่แล้วอยู่เฮาก็สิใส่ไปเรื่อยๆสี่บ่อมีสี่บ่อพี่น้อง ใส่แล้วเฮาก็สิไปเปิดใบ ที่ใบแขนนั่นพี่น้อง เปิดใบให้ ตะกอนมันจับ ให้ฝุ่นมันลงหมด ถามว่าเบิดบ่มันก็บ่เบิดดอกพี่น้องพอช่วยได้ แต่ว่า อย่าให้มันถึกสะพานนี่พี่น้องเวลานั้นถึกน้ำมันสิลื่นพี่น้อง ลื่นเหยียบอย่างไรก็บ่อยู่ลื่นลื่นเป็นลื่นไปเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยเนาะพี่น้อง ก่อน สิลาก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณที่เขามาเมืองมาส้มเนาะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง สบายดี